โอนโบนัสเข้าระบบนี้สำคัญมากเพราะว่า จะเป็นรายได้ให้กับเราหรือจะเป็นยอดเงินนั่นเองนะครับ ประการสำคัญก็คือหลังจากที่เราจัดจัดสายงานเรียบร้อยแล้วนะครับไปที่เมนูสายงานแล้วก็มาที่จัดสายงานเรียบร้อยแล้ว ระบบจะยังไม่โอนโบนัสหรือว่าแปลงเป็นเงินให้กับเราทันทีทันใดนะครับ ตรงนี้เนี่ยระบบจะ ระบบจะ จัดให้วันสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับคือวันสิ้นเดือนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการมีรายได้ทุกวันเราก็ต้องเข้ามาโอนโบนัสเข้าทุกวันก็เรียกว่าการโอนโบนัสนะครับก็ไปที่เมนูสายงานนะครับ ไปที่เมนูสายงานจากนั้นก็คลิกที่เมนูที่สองครับรายละเอียดสมาชิกในสายงาน เมื่อมีคนเข้ามาสมัครต่อจากเราแล้วนะครับทั้งคนใหม่และคนเก่านะครับจะปรากฏ ยอดโบนัสคงเหลืออยู่ที่ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้นี่เองนะครับยอดโบนัสคงเหลือคือตรงนี้ ถ้าคนสมัครผ่านลิงก์เราโดยตรงจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ต่อคนนะครับถ้าคนสมัครใหม่เข้ามาที่ไม่ผ่านลิงก์เราจะเป็น สองร้อย พี วี ต่อคน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องมาโอนโบนัสเข้าสู่ระบบให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับผมมียอดเงินอยู่ในบัญชีก็คือสองร้อยเก้าสิบสองบาทสิบหกสตางค์นะครับจากนั้นถ้าคนผมถ้าผมโอนโบนัสนะครับก็ ไม่มีกระบวนการอะไรมากก็ใส่พินโค้ดของตัวเองเข้าไป จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอนโบนัสเข้าระบบ พอโอนโบนัสเข้าระบบนะครับระบบก็จะแจ้งว่า หักภาษีไว้เท่าไหร่นะครับการหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้เท่าไหร่โอนเงินเข้าระบบสุทธิจริงๆเท่าไหร่นะครับ การหักภาษีการหักภาษีนี้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็ระบบจะหักสะสมไว้แล้วคิดให้หนึ่งเดือนถ้าไม่ถึง สองหมื่น หรือไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องชำระภาษีส่วนที่หักไว้ระบบก็จะคืนเงินให้กับท่านเองนะครับสะดวกมากๆดีมากๆนะครับจากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มยืนยันการทำรายการ แล้วก็คลิกที่ปุ่มปิดนะครับ จากนั้นจะสังเกตเห็นว่ายอดเงินผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับจากสองร้อยเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับง่ายมากนะครับจากนั้นทุกๆอย่างนะครับอย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับทุกๆอย่างจะต้องดูที่ ประวัติทำรายการ นะครับว่าได้รับการอนุมัติแล้วหรือยังนะครับเพื่อยืนยันว่าเราทำรายการจริงไม่จริงนะครับเราออกแบบมาอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าโอเคนะครับผมโอนเงินเข้าระบบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นได้รับการอนุมัติแล้ว นะครับได้รับการอนุมัติแล้ว นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเงินออกมาให้เราได้รับการอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับง่ายมากครับสำหรับการโอนโบนัสนะครับอย่าลืมนะครับขอย้ำอีกทีนะครับท่านต้องเข้าไปจัดสายงานก่อนเที่ยงคืนแล้วก็โอนโบนัสทุกวันนะครับท่านก็จะมีรายได้ทุกวันนะครับสามารถมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนตามที่ต้องการได้ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทไม่ยากครับสำหรับคน เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ คนเองนะครับระบบออนไลน์ในอนาคตแน่นอนครับขอให้ร่ำรวยทุกคนครับ